ครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านสวัสดีทุกคนทุกคนนะมาพบมาพอกับผมคือเก่าเนาะ HONGFEI-สาระเรื่องพืชนะมาพบกับผมคือเก่าในช่วงค่ำเนาะมามื้อใดมืดมื้อนั้นนะครับเนาะมากับผมเนาะมืดทุกมื้อมืดตลอดเลยเวลาเลยนะผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งกับอีกพืชชนิดนึงนะครับเนาะร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์สิรู้จักต้นนะครับแต่ร้อย อ่าอีกเท่าไหร่ล่ะแปดสิบเก้าสิบร้อยอีกประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์สิบ่รู้จักนะครับต้นอันนี้ไปเบิ่งกันเลยว่าต้นนี้คือต้นอีหยังกันนะเป็นยาสมุนไพรเลยนะไปเบิ่งกันเลยเนาะ
มานี่เลยนะครับทุกท่านเนาะผมจะขอพูดเป็นภาษากลางดีกว่าเนาะ <laughs> เผื่อบางท่านก็ยังไม่รู้เนาะนี่นะครับเนาะลักษณะใบก็จะลักษณะนี้เลยนะอันนี้ต้นนี้เป็นต้นพืชที่หายากอีกชนิดนึงนะต้นนี้นะมีชื่อเรียกว่าต้นคำรอกนะครับเนาะถ้าเรียกเป็นชื่อทางการเขาจะเรียกต้นนี้ว่าต้นคำรอกลักษณะดอกก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะลักษณะดอกเนาะแล้วก็ผมจะขึ้นลักษณะผลให้พี่น้องดูตามไปด้วยนะทุกท่านเนาะดูไปด้วยนะครับเนาะก็ ฟังผมพูดไปด้วยเนาะว่าเขามีประโยชน์ในเรื่องใดบ้างและสรรพคุณทางยาในเรื่องใดบ้างนะครับเนาะชื่อแต่ละท้องถิ่นนะบางพื้นที่ก็จะเรียกหมากตายลากอะไรประมาณนี้ฟานอุ่นขี้ไก่นะตานกกดน้อยประดงเลือดนะ กระโรงแดงนะคำรอกช้างน้าวเนาะจันนกนะจับนกกรดแล้วแต่จะเรียกไปนะชื่อของเขาเยอะจริงๆนะส่วนลักษณะลำต้นจะเป็นอย่างนี้นะคล้ายๆต้นมะพอกนะครับเนาะคล้ายๆกันเลยกับต้นมะพอกเนาะลักษณะเกล็ดลำต้นจะเป็นอย่างนี้เลยสวยผมชอบเนาะลักษณะเกล็ดลำต้นของเขามันมีเอกลักษณ์นะครับเนาะเป็นสีแดงแล้วก็สวยด้วยนะครับเนาะ ที่ชื่อว่าประดงเลือดนะครับเนาะก็เป็นอย่างนี้เลยนะประดงเลือดนะอีกชื่อนึงนะจะคล้ายๆสีแดงนะครับเนาะจะออกสีแดงอย่างนี้เลยนะอืมจะพบได้ที่ไหนเนาะตามทั่วทุกภูมิภาคเลยในประเทศไทยนะส่วนมากจะพบได้มากทางภาคเหนือนะครับเนาะโดยมักขึ้นตามป่าเบญจพรรณนะมีใบที่สมบูรณ์จะเลี่ยมมันวาวอย่างนี้เลยนะครับเนาะประเทศไทยนะจะพบได้ตามป่าเต็งรังป่าดิบชื้นและป่าดิบแล้งนะในภาคอีสานก็เยอะนะอืมการขยายพันธุ์นะครับเนาะใช้เมล็ดนะจะพบได้ใน พม่าอินเดียนะครับภูมิภาค อินโดจีนนะครับเนาะและภูมิภาคมาเลเซียนะมาดูในเรื่องนะครับเนาะสรรพคุณทางยากันนะสรรพคุณทางยาเยอะจริงๆเลยนะครับเนาะอืมผมก็นะไปศึกษาค้นคว้าข้อมูลมานะครับเนาะมาฝากพี่น้องเหมือนกันเลยว่าเขามีสรรพคุณทางยาในเรื่องใดกันบ้างนะสรรพคุณแรกนะครับเนาะกิ่งก้านและต้นใช้ ส่วนผสมของยารักษาโรคประดงนะกินกระดูกอะไรประมาณนี้นะประดงกินกระดูกเนาะในกรณีกิ่งก้านของเขานะรากใช้ต้มกับน้ำกินนะเป็นยาบำรุงหลังสตรีคลอดบุตรนะอืมอันนี้ในกรณีรากของเขายาสมุนไพรพื้นบ้านนะจังหวัดอุบลราชธานีจะใช้เนื้อไม้นำมาต้มกับน้ำเป็นยาแก้อาการปวดเมื่อยตามร่างกายนะใครที่มีอาการปวดเมื่อยตามร่างกายอันนี้ก็สามารถนะทำตามนี้ได้เลยนะก็ต้องไปศึกษาค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมดูอีกทีนะก่อนที่จะมาทำเป็นยานะอืมอ่าสรรพคุณอื่นๆนะรากใช้ผสมกับน้ำนมวัวทั้งห้านะแก่นจ้วงอ้อยดำข้าวเย็นเหนือข้าวเย็นใต้นะอย่างละเท่าๆกันนะนำมาต้มกับน้ำกินเนาะเป็นยา รักษาโรคประดงนะครับเนาะที่มีอาการปวดวิ่งตามตัวประดงนั่นแหละพี่น้องเนาะที่มีอาการปวดตามเนื้อตามตัวเนาะโรคประดงนี้สามารถพบได้เยอะเลยนะครับเนาะในประเทศไทยของเราเนาะส่วนมากจะเป็นอ่าคนที่มีวัยอ่าอายุวัยกลางคนนะสามสิบขึ้นไปนะครับเนาะเนื้อไม้ใช้เป็นยาถ่ายอ่าพิษตับเนาะแก้ตับทรุดอะไรประมาณนี้เลยนะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าใช้ปริมาณเท่าไหร่นะครับเนาะเปลือกต้นและแกนใช้ต้มสกัดเป็นยารักษานะครับเนาะการทำงานผิดปกติของไตนะครับเนาะต้มน้ำกินหรือต้มน้ำดื่มแก้ไตพิการนะโรคเกี่ยวกับทางเดินระบบปัสสาวะนะครับเนาะหรือโรคทางเดินปัสสาวะนั่นเองนะมีปัสสาวะขุ่นมีปัสสาวะแดงนะครับเนาะมีปัสสาวะขุ่นมัวอะไรประมาณนี้นะอันนี้ก็สามารถนะบรรเทาอาการได้นะเนื้อไม้ใช้ต้มกับน้ำดื่มเป็นยาขับปัสสาวะแก้โรคเกี่ยวกับทางเดินปัสสาวะเช่นกันเลยนะครับเนาะรักษาอาการไตพิการได้อีกนะเปลือกต้นและแกนใช้ต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้โรคทางเดินปัสสาวะเช่นกันนะอืม อันนี้ก็ใช้ได้หมดเลยนะเกือบทั้งต้นเลยนะตำรายาไทยสมุนไพรบางจังหวัดเนาะก็จะใช้นะอ่าอะไรล่ะใช้เนื้อไม้นี่แหละนะครับเนาะเนื้อไม้ของต้นตานกกดหรือคำรอกเนาะกับตาไก่นะและขันทองพยาบาทตาไก่นะคือต้นอะไรนะก็คือต้นกำแพงเจ็ดชั้นนั่นเองนะครับเนาะและขันทองพยาบาทนะนำมาต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้ท้องผูกได้นะครับเนาะกิ่งก้านและต้นใช้ต้มกับน้ำดื่มเนาะเป็นยาแก้ปวดท้องเกร็งนะครับเนาะหรือรักษาอาอาการบีบเกร็งของช่องท้องเนาะอันนี้ในกรณีกิ่งก้านของเขานะครับเนาะส่วนสรรพคุณอื่นๆเนื้อไม้ใช้ต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้ปวดท้องนะช่วยคลายอาการเกร็งของกล้ามเนื้อได้เช่นกันเลยนะครับเนาะกล้ามเนื้อท้องนั่นเองนะใครที่มีอาการปวดท้องนะอันนี้ก็สามารถนะนำนะเนื้อไม้ของเขามาต้มน้ำดื่มได้นะกิ่งก้านและต้นใช้ต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้เช่นกันนะและช่วยป้องกันอาการท้องอืดนะครับเนาะอันนี้ก็ในกรณีใครที่มีอาการท้องอืดท้องเฟ้อท้องอะไรประมาณนี้เกี่ยวกับโรคท้องเนาะอันนี้ก็สามารถนำมาต้มกับน้ำดื่มได้นะกิ่งก้านนะและต้นใช้ผสมกับต้นกำแพงเจ็ดชั้นต้นพลองเมียดนะครับเนาะต้นสบู่ขาวแก่นพลับพลาและแก่นจำปานำมาต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้รักษาโรคหอบหืดนะครับเนาะบรรเทาอาการหอบหืดนะใครที่เป็นหอบหืดอันนี้ก็สามารถนะทางเลือกสมุนไพรได้นะครับเนาะเนื้อไม้มีรสฝาดมันนะครับเนาะใช้เป็นยาแก้กระษัยเป็นยาถ่ายพิษเสมหะโลหิตอะไรประมาณนี้กิ่งก้านและต้นใช้ต้มกับน้ำดื่มเป็นยา เรียกน้ำย่อยนะครับเนาะช่วยทำให้เจริญอาหารใครที่เบื่ออาหารบ่อยๆเนาะไม่ค่อยทานอาหารอะไรประมาณนี้จะช่วยในเรื่องนี้ได้เลยนะรากของคำรอบนะครับใช้ต้ม กับรากตาไก้และรากตากัวนะนำมาต้มกับน้ำกินบำรุงร่างกายบำรุงโลหิตได้เช่นกันเลยตำราไทยบางตำราจะใช้เนื้อไม้นำมาต้มกับน้ำดื่มเป็นยาบำรุงกำลังนะอันนี้ก็สรรพคุณเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมนำมาฝากพี่น้องเนาะอืมสรรพคุณยังมีอีกเยอะเลยนะครับเนาะสรรพคุณของต้นนี้นะหรือต้นคำรอกนั่นเองนะหรือต้นตานกกดทางอีสานบ้านผมเนาะภาคอีสานบ้านผมส่วนมากจะเรียกเป็นต้นตานกกดนะเนื้อไม้นะครับในเรื่องประโยชน์ของเขาเนาะเนื้อไม้นะครับเนาะใช้ก่อสร้างทำเครื่องจักสานเครื่องมือการเกษตรนะครับเนาะเครื่องมือใช้สอยนะต่างๆและทำอ่า อะไรล่ะเผาถ่านได้เชื้อเพลิงได้ผมก็ไม่แนะนำให้ตัดไม้ทำลายป่านะแต่ผมก็มาแนะนำในเรื่องประโยชน์ของเขานะครับเนาะเช่นเคยนะครับเนาะเหมือนกับผมที่แนะนำไปเรื่อยๆเลยนะ ผมเคยแนะนำอะไรผมก็สามารถนำมาแนะนำให้พี่น้องได้ฟังกันในวันนี้ได้เช่นกันเลยนะครับเนาะอืมไม่ให้ตัดไม้ทำลายป่านะพี่น้องทุกท่านนะ ส่วนประโยชน์ในเรื่องอื่นๆนะครับเนาะปลูกเป็นไม้ประดับได้ปลูกเป็นร่มเงาได้นะส่วนมากนะบางพื้นที่ที่ผมไปพบนะครับเนาะอืมทางเขตภาคเหนือนะบางพื้นที่เลยจะนำมาปลูกไว้ที่บ้านนะครับเนาะเพราะดอกผลของเขามีผลที่สวยนะครับเนาะเมล็ดก็สวยสวยมากเลยนะครับเนาะผลสวยมากสีแดงสดสวยจริงๆนะสำหรับต้นคำรอกเนาะเป็นผลไม้ป่าที่หาได้ยากอีกเลยนะครับเนาะอืมประโยชน์ในด้านอื่นๆก็ก็สามารถขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดได้เลยนะครับเนาะมาดูโทษและข้อควรระวังกันบ้างนะสำหรับการใช้คำรอกเป็นยาสมุนไพรควรระมัดระวังในการใช้เช่นเดียวกับการใช้สมุนไพรชนิดอื่นๆนะครับเนาะโดยนะครับการใช้โดยการใช้แบบระมัดระวังนะครับเนาะควรใช้ในขนาดและปริมาณที่เหมาะสมที่ได้ระบุไว้ในตำรายาต่างๆนะไม่ควรใช้ ในขนาดและปริมาณที่มากเกินไปนะครับเนาะหรือใช้ต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลานานจนเกินไปนะเพราะอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพในระยะยาวได้เล็กเด็กและสตรีมีครรภ์รวมถึงผู้ป่วยโรคเรื้อรังและผู้ป่วยต้องรับประทานยาต่อเนื่องก่อนจะใช้ต้นคำรอกเป็นยาสมุนไพรควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญและปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอนะเพราะผมไม่ใช่แพทย์ผมไม่ใช่หมอผมไม่ใช่อ่า แพทย์แผนไทยอะไรทั้งสิ้นผมเป็นคนที่มาให้ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นมาแนะนำข้อมูลเบื้องต้นเพื่อให้พี่น้องนำชื่อวิทยาศาสตร์ของเขาและชื่อต่างๆนะครับเนาะหรือชื่อเป็นภาษาไทยของเขาไป ศึกษาค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมดูอีกทีนะครับเนาะก่อนที่จะมาใช้เป็นยาสมุนไพรจะได้ปลอดภัยกันนะครับเนาะสำหรับ อี พี นี้ผมขอกล่าวคำว่าขอบคุณทุกท่านมากครับที่เข้ามารับชมขอบคุณครับ